ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ NKIA นะคะ จากช่อง Princess NKIA Channel วันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ วันนี้เกียไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ แต่ว่าเกียจะพาเพื่อนเขามาแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่สดใสแล้วก็แต่งง่ายมากนะคะ ด้วยเครื่องสำอางจาก Mistine หมดเลยนะคะ ทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เกียด้วยนะคะ ลุคนี้แต่งง่ายมากๆเลยนะคะ เกียใช้เครื่องสำอางจาก Mistine ทุกชิ้นเลยนะคะ ในราคาแค่หลักร้อยเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเจอกันหน้าสดแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ตัวนี้สั่งมาจาก Mistine เหมือนกันนะคะ ก็คือลูกใหญ่อยู่นะ ก็วันนี้เราจะมาใช้ foundation ตัวนี้เลยค่ะทุกคน Mistine 9 to 5 Smooth Fix Foundation นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ารองพื้นเนียนนุ่ม
ละเอียดนะคะ คุณสมบัติโดดเด่นถึง 5 ประการเลยก็คือปกปิดรอยสิวนะคะ รอยดำรอยแดงจุดด่างดำได้เนียนสนิทนะคะกลบทุกจุดไร้ปัญหานะคะ ปรับสภาพสีผิวให้ดูกระจ่างใสไม่ทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำควบคุมความมันระหว่างวันแล้วก็ช่วยให้เมคอัพติดทนนานตลอดทั้งวันไม่เป็นคราบโอเค
ก็เกียร์ไปลงสกินแคร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแกะลองกันเลยนะคะนี่ทุกคนซื้อมาแบบว่ายังไม่ได้แกะยังไม่ได้ลองเลยนะคะนี่เบอร์อะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเบอร์อะไรจำไม่ได้เหมือนกันว่าสั่งไปเบอร์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยต้องเขย่าไหมอะไม่รู้เหมือนกัน นี่เปิดมาหัวปั๊มเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเกียร์จะลอง อ๋อประมาณ นี่ปั๊มออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูตรง อุ้ยตายแล้ว ขาวไหม ตายแล้วขาวกว่าหน้าฉันแน่ๆเลยทุกคนทำไงดี โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ค่อยใช้ ปึ๊บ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  นี่นะคะลงไปเลยจ้า Oh my god <laughs> มันขาวจริงๆ ตายแล้วฉันคือเอาจริงๆนะว่าเนื้อเขาก็ดีอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละมันขาวกว่าหน้าเกียร์หรือว่าเกียร์สั่งมาผิดไซส์ใช่ไหมหรือว่า ยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้หนักหน้านะทุกคน <laughs> แต่ว่าหน้าลอยมากเลยอะ ไม่ได้หนักหน้าแล้วก็ หน้าก็มีความบางเบานะ สบายผิวดี แล้วก็ปกปิดเกียร์ก็ว่าโอเคอยู่นะ อาจจะไม่ได้แบบเติมขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าเราบิวเพิ่มอีกก็น่าจะปกปิดอยู่แต่ว่าโอเคเก็บพอแค่นี้ดีกว่านะคะ จากนั้นนะคะทุกคนก็มา แป้งพับกันเลยนะคะทุกคน วันนี้ใช้แป้งพับนะคะ เป็น Mistine Glue Oil Control Perfect Powder SPF 30 PA บวกบวกบวก Gen 2 นะคะ แป้งผสมรองพื้นกันน้ำนะคะ กันเหงื่อคุมมัน 24 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนตัวนี้ Mistine Glue นะคะ มาค่ะ เราก็มาแกะกันเลยเนาะ คือเกียร์แบบ มาแต่งหน้าของ Mistine เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นบิวตี้คนไหนแบบว่าเขาแต่งหน้าจากเครื่องสำอางของ Mistine เลยก็เลยโอเค อยากมาลองดูเนาะ นี่เกียร์สั่งมาอันนี้เกียร์สั่งเบอร์2มานะคะทุกคน นี่ตลับเขาจะเป็นอย่างนี้ เอาตรงว่า Mistine เขาทำพวกแป้งพับตลับเขาสวยมากเลยนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครหลายคนลองอะ่ะ นี่ตลับเป็นสีเหลือง อุ๊ย นี่เปิดมาข้างในเป็นกระจกอันใหญ่เลยอะทุกคนโอ๊ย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 แบบนี้ แล้วก็เปิดมามีพับข้างในแบบนี้อันหนึ่งนะคะทุกคน ก็จิ้มไปแล้วก็ติดนะ โอ้ย แป้งพับช่วยได้เยอะเลย ดีนะสั่งแป้งพับมาเบอร์2ไม่งั้นหน้าฉันยิ่ง ไปกันใหญ่ แกใช้เป็นวิธีกดๆเอานะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อุ้ยแป้งพับเขาดีนะ รู้สึกแบบว่า ไม่หนักหน้าทุกคน แต่ว่านั่นแหละ เกียร์ไปแบบหน้าแอบไปสว่างที่รองพื้นแล้วไง แต่เอาดีๆว่าดีนะทุกคน แป้งพับของเขานะคะ แล้วก็เกียร์จะมาปัดแก้มก่อนเนาะ วันนี้แก้มก็ใช้ Mistine ตัวนี้นะคะทุกคน นี่ Mistine Fairy Dolly Flamingo Blusher นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ นี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เป็นฟลามิงโก้แบบนี้น่ารักมากเลย อันนี้เกียร์สั่งเป็นสีอะไรมา เกียร์ก็ จำไม่ได้อีกแล้วทุกคน แย่จัง นี่ตรงนี้ก็เปิดมาก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชมพูแบบนี้นะคะ นี่เขาจะเป็นชมพูนมๆอ่ะทุกคน แล้วก็มีความ กากเพชรเนาะ มีความ shimmer จุกๆอยู่ ก็จะใช้แปรงนะคะ แตะลงไป อุ๊ย ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นอ่ะทุกคน อุ๊ย แต่ว่าเขามีความแบบ shimmer ระยิบระยับทุกคนเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ดีนะ อุ๊ย จริงทุกคน เป็นแบบเป็น blush on ผสมไฮไลท์ไปเลยอะไรประมาณนี้ ดูดิ คือแบบหน้ามีมิติขึ้นมาเลยทุกคน เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดีนะคะทุกคนแต่ว่าสีเขาอาจจะแบบไม่ได้ ชัด ประมาณนี้นะคะทุกคน blush on นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ คิ้ววันนี้ใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Mistine Art School นะคะ Creative Makeup Concept นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า 5 in 1 เลย 5 in 1 นะคะทุกคน ก็คือจะมีทั้งที่เขียนคิ้ว แล้วก็ eyeliner แล้วก็ลิปสติกนะคะทุกคน แกะกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์1นะคะทุกคน แกะกันเลยนะคะทุกคน แบบ นี่แท่งของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อุ๊ย อันล่างสุดจะเป็นลิปค่ะทุกคน นี่อันล่างสุดเป็นลิปนะคะ อุ๊ยยาวอยู่นะ อุ๊ย อุ๊ย แล้วก็อันกลาง อันกลางจะเป็นอายไลเนอร์แบบนี้ค่ะทุกคน หัวแหลมอยู่นะ เป็นแบบพู่กันจุ้มๆ แล้วก็อันบนสุดจะเป็น ที่เขียนคิ้วแบบนี้ ก็จะเป็น2สีนะคะ ที่เขียนคิ้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยค่ะทุกคน ทุกคน เกียวว่าสีที่เขียนคิ้วเขาสวยเลยนะ มันมีความเป็น arch brow เบาๆเป็นสีแบบเทาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย เทาน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เกียวว่าสวยนะ ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าเขาเดี๋ยวเกียวไปหาที่ปัดคิ้วก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้มีที่ปัดคิ้วมาให้นะ นี่คิ้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน สีสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวที่เขียนคิ้วตัวนี้มาไร้ดั้งด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คิ้วของเรายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อทีหลัง เดี๋ยวเรามาในส่วนของตากันเลยดีกว่านะคะทุกคนวันนี้พาเลตนี้เลยนะคะ เงียบ ปึ๊บแบบนี้นะคะ โอ้ยอันนี้จะเป็น palette ของ Mistine นะคะอันนี้จะเขียนว่า Bangkok นะคะ ตัวนี้เขาจะมี3รุ่นด้วยกันนะคะทุกคน จะเป็น Bangkok เชียงใหม่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ อุ้ยทุกคน นี่เปิดเข้ามา สีเขาแบบโอ้โหสีสันแบบสวยมากทุกคน แต่ละ palette อะคือ3 <coughs> จังหวัดคือสีจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะแต่งเป็นลุคอะไรดี เราจะมาลงสีนี้ก่อนนะคะ ทุกคนให้ทั่วเบ้าตาเลย เขาไม่มีแปรงมาให้อะ สีจะมีความแบบโอวัลตินอะ ขัดเบ้าไปก่อนนะคะทุกคนมันจะตามด้วยสีนี้นะคะทุกคน สีว่า คายเหรอ ประมาณนั้นจะลงไปที่หาง อุ๊ย <laughs> โอ๊ยสีแบบแตะแค่ทีเดียวเองอะทุกคน สีชัดอยู่นะ แตะทีเดียวคือแบบว่าสีติดขึ้นมาเลยอะ นี่ทุกคนประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ จะลงเป็นสี สีอะไรดีอ่ะ สีส้มไหมทุกคน เริ่มแล้ว เริ่ม แต่คือสีแบบแตะนิดเดียวก็คือติดมาเลยอ่ะ นี่สีส้มเราจะไว้ตรงกลาง ต่อมาก็จะใช้สีเหลืองทุกคนได้ใช้แล้วก็คืออยากใช้มาก ลุคนี้ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน ใช้สีเหลืองไว้ตรงหัวตาเด้อ จะใช้มือแล้วนะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย ดีนะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สีเหลืองที่เป็น shimmer นี้ ทับสีเหลืองเมื่อกี้ตรงหัวตาไป สีน้ำตาลนี้นะคะ เข้มสุด จะลงใต้ตาล่างนิดหนึ่ง ล่าง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามา ปัดคิ้วด้วย อุ๊ย สวยอยู่นะแม่ มีสีนี้มาให้ด้วยนะ เป็นกากเพชรเป็นแบบนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะ คือจุ่มนิดเดียวคือติดมาเลย นี่เราก็จะมาไรดั้งแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ หัวตา ตาของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะทุกคน นี่อายไลเนอร์ก็ใช้เป็นตัว อุ๊ย อายไลเนอร์เขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นกันแบบนี้ กรีดแบบเส้นแบบประมาณกลางๆเนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ข้างหนึ่ง โอ้ย <laughs> การกรีดอายไลเนอร์เป็นอะไรที่แบบ ยากมาก เกียร์จะไม่กรีดหางก่อนนะคะทุกคน อันนี้นะคะอายไลเนอร์ของเขามีความแบบ สีแบบดำสนิทเลยนะ มาถึงคิวของมาสคาร่าวันนี้นะคะ ใช้เป็นมาสคาร่าของนี่เลยค่ะ พี่พลอยเชอร์มานตัวนี้นะคะ Super Model นะคะ ขนตายาวขึ้นทันที 400% นะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะเป็น 2 in 1 อีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นอายไลเนอร์หัวหนึ่ง แล้วก็เป็นผงไฟเบอร์หัวหนึ่งนะคะ ก็จะแบบว่าช่วยให้ขนมันยาวขึ้นกว่าเดิมจากที่ยาวอยู่แล้ว ก็คือยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็หนานะคะทุกคน นี่นะคะมาปัดคิ้วด้วย ฟูมันตั้งมันเด้ง มันดกมันดำเห็นไหมทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นเส้นคิ้วแบบว่าตั้งขึ้นมาเลย อุ๊ย คิ้วตั้งขึ้นมาเลยอะไปนะคะทุกคนมาถึงขั้นตอนของลิปแล้วนะคะทุกคนลิปอันนี้นะคะเป็นของ Mistine เหมือนกันนะคะตัวนี้ Very Pink Lip Palette แบบนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด9สีนะคะ9หลุม9สีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะคะอันนี้คือเกียร์ใช้ไปแล้วนะทุกคนเกียร์ใช้อยู่ประจำลงเป็นสีนี้ก่อนเลยนะคะ มันจะเป็นลิปแบบนี่เป็นสีแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าซาติน เกียร์ก็จะลงให้ทั่วปากเลย นี่เราก็จะตามด้วยสีแดงเข้มๆเลย อุ๊ยอะไรวะอะไรวะ แดงตามด้วยสีแดงอันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนลุควันนี้เดี๋ยวเราติดขนตาก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะก่อนจะเสร็จเราก็จะเอาอายไลเนอร์นะ มาไว้ตรงหางตาตรงนี้นิดนึง นี่ ให้มันแบบ เห็นไหม เสร็จนะคะสำหรับลุคนี้นะคะก็เดี๋ยวเกียร์ขออนุญาตไป หนีบผมก่อนนะคะทุกคนไปทำผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมา finish look กันนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะก็คือแต่งง่ายมากๆเลยแล้วก็น่ารักดูสดใสมากๆเลยนะคะทุกคนเกียร์ชอบมากนะคะลุคนี้นะรู้สึกว่าแต่งง่ายเรียบง่ายดีนะคะแล้วก็สีสันก็คือดูแบบสดใสมากนะคะทุกคนลุคนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลุคนี้นะคะใครที่แบบว่ากำลังหาซื้อเครื่องสำอางจาก Mistine อยู่ก็อาจจะมาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะโดยรวมเกียร์ก็ว่าดีนะแต่ว่าเกียร์ไม่ค่อยเห็นใครได้ออกมาแบบรีวิวเรื่องของเครื่องสำอางของ Mistine แต่เกียร์รู้สึกว่าก็โอเคอยู่นะคะในระดับหนึ่งนะคะเขาก็ทำออกมาได้ดีไม่ว่าจะเป็นสีของ palette หรือว่าเนื้อของมันเกียร์ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเกียร์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็เข้าไปติดตามเกียร์ใน IG ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ ได้อัปเดตกันเนาะแล้วก็ใครอยากจะให้เกียร์ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเกียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย